โอ้ ยอมยอมยอม โอ้ ยิงได้สิบนัด โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มายิงไทรเซราทอปนะครับ โอเค นี่แน่ เกมตะกี้น่าจะข้อผิดพลาดนะครับ โอเค เห็นอีกแล้ว เห็นเหยื่อผู้โชคร้ายอีกแล้ว อืม โดนชายโครงท้องเต็มๆนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่ง จะไปไหนหนู